วันนี้มีของดีมารีวิวเหมือนเคยนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่า เข้าใกล้หน้าหนาวเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ หลายๆคนเองเก็บหมวกกันน็อคท่องเที่ยวเอาไว้ จนกระทั่งตอนนี้คือมีกลิ่นแล้วนะ วันนี้ไม่ต้องพูดเลยว่าผมรีวิวอะไรนี่ sunfoot มันจริงมันเหมือนชื่อเท้าอะนะ ฟุตฟุต นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ใช้ในการแบบ สร้างไอออนไนท์ประจุลบนะครับ ในการดับกลิ่น แล้วก็ในเรื่องของ การปล่อยเรื่องความร้อนนะครับ เพื่ออบนะจริงๆวันนี้ผมว่าเราน่าจะได้เห็นหลายๆช่องรีวิวเกี่ยวกับพวกเครื่องตู้อบหมวกกันน็อคอะไรนี่ที่เขาแบบมีติดตั้งกันในสถานที่ต่างๆกันนะครั้งละ 20 บาทอะไรประมาณนี้แต่ผมรู้สึกว่า ผม ไม่ค่อยสะดวกที่จะไปนั่งรอ และอีกอย่างคือราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดแพงมากนะครับ ตัวนี้ราคา 2,500 บาท ผมได้มาจาก เซน่าไทยแลนด์ได้มานี่คือผมซื้อมานะ 2,500 แต่ว่ากดโค้ดอะไรแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ 2,000 แล้วที่เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ด้วยคืออะไรส่งทันที ภายใน 4 ชั่วโมง ฟังไม่ผิดนะ 2,000 เนี่ยผมรวมส่งฟรีด้วยนะใน Shopee นะครับ ก็ข้อดีเลยคืออะไร ถ้าเขาบอกว่า sunfoot บางคนอาจจะคิดว่า อ้าว ใช้ได้แต่รองเท้ามันไม่ใช่หมวกสิ ผมบอกก่อนว่าเขาให้ชุดมา ก็คือใช้กับรองเท้าก็ได้นี่ใช้กับรองเท้าก็ได้ แล้วก็ในชุดก็จะมีตัว plate ที่เอามาวางเพื่อใช้กับหมวกกันน็อค ก็ต้องยอมรับว่า ผมลองแล้วมัน work นะครับ ก็คือมันจะมีการใช้เขาเรียกไอออนไนก็คือประจุลบนะในการฆ่าเชื้อ 5 นาทีก็คือดับกลิ่น 5 นาที แต่ว่าตั้งได้นะ พวกนี้ตั้งได้หมดเลย แล้วก็อบลมร้อนอ่ะ 20 นาทีทำได้ตั้งแต่ 40 องศาถึง 70 องศา นะครับ ระยะเวลาเนี่ย ได้สูงสุดถึง 99 นาที ซึ่งผมว่ามันนานไป สิ่งที่ได้รับมาเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะว่า ผมลอง test แล้ว กลิ่นอับของหมวกกันน็อคหายจริง หายจริง เพราะว่าผมลองกับหมวกใบนี้ HJC ของคุณภรรเมียผมใช้อยู่ ต้องบอกก่อนเลยว่า เธอไม่ค่อยชอบใส่โม่ง เพราะฉะนั้นกลิ่นไอ้พวกเหงื่อหรืออะไรเนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้ หมวกอ่ะมีซักบ้าง แต่ว่าไม่ได้มาตากแห้ง ไม่ได้ตากแดด ผมมาดมกลิ่นผมยังแบบ มันมีกลิ่นว่ะ แต่ว่าหลังจากที่ใช้แล้วอ่ะ ยอมรับว่ากลิ่นหายไปเลยอันนี้ผมก็ work มากนะ ลองแล้วรู้สึกดีจริงอันนี้ผมเลยแบบเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มัน ใช้งานยังไง นะ ตัวนี้เขาก็บอกเลยว่าเนี่ย dry deodorize sterilize ผมว่า work จริงนะครับมาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรนะแต่ผมแกะเพื่อนดูผมซื้อมาเป็นสีดำนะครับ ผมซื้อมาเป็นสีดำจริงๆถ้าดูก็เห็นแล้วอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูว่าข้างในมันมีอะไรแต่จริงๆผมแกะมาใช้งานแล้วนะ กล่องเขาจะมาเป็นแบบนี้ กล่องจะมาเป็นแบบนี้ ข้างในก็ จะมีคู่มือ ผมเพื่อนดูเขามีคู่มือเห็นคู่มือไหมนี่ เป็นวิธีใช้งาน นะครับเดี๋ยวดูผมใช้อะไม่ยากหรอกเนี่ย เห็นไหมเวลาใส่หมวกกันน็อคก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะมีชุดยึดนะครับมันจะมีชุดยึดที่เป็นยึดกับพวก รองเท้านี่จะมาใส่พวกถุงมือก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าถุงมือบางคนอาจจะลุยฝนมาแล้วมันชื้น ถูกไหมก็ใช้วิธีนี้ได้ นะครับครับอีกอันหนึ่งที่เขาให้มาอีกจริงๆมันอยู่ในถุงนะ ก็คือเซตนี้จะไปใช้กับ รองเท้า เอาไว้สำหรับแบบว่าดับกลิ่นหรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าเท้าเปียก ขี่ลุยฝนอะไรเงี้ยที่ผ่านมามันได้หมดนะเท้าผ้าใบเท้า รองเท้าขี่มอไซค์อย่างเงี้ยผมก็ใช้ซึ่งมันจะมีบอกว่าเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาเห็นไหมอันนี้ R นี่ L สาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องมีไอตัวนี้ขึ้นมาเป็นเหมือนซ็อกเก็ตอะ เวลาที่เราเสียบรองเท้าเข้าไปมันจะทำงานอัตโนมัติเวลาที่เราดึงรองเท้าออกมันจะหยุดการทำงานเพราะว่าตัวนี้มันจะมีตำแหน่งของเซ็นเซอร์เดี๋ยวผมให้เพื่อนดู เห็นตำแหน่งเซ็นเซอร์ไหม มันใช้ในการตรวจจับ เป็นเซ็นเซอร์วัดแสงนั่นแหละ งั้นพอเราสวมรองเท้าเข้าไปมันก็จะแบบเริ่มทำงานเวลาถอดออกมันก็จะหยุดทำงานโดยมันทำงานแบบ auto นะครับ มีอะไรอีก ส่วนถัดมาคือเครื่องตัวเครื่องผมให้เพื่อนๆดูตัวเครื่องตัวเครื่องหัวปลั๊กจะเป็น แบบนี้นะตัวเครื่องหัวปลั๊กเป็นแบบนี้ ถ้าเพื่อนดูจะเห็นว่าผม ใส่ชุดยึดหมวกกันน็อคไปแล้วนี่ชุดยึดหมวกกันน็อคมันจะไม่มีเซ็นเซอร์นะมันจะเป็นแบบนี้เลย ให้มาสองฝั่งนะครับประกอบเข้าไปไม่มีซ้ายขวา เป็นแบบนี้ นะครับ ผมถอดอันนี้ก่อนจะได้เห็นกันชัดๆนะ เวลาใช้งานมันจะมีปุ่มนี้ ปรับโหมดนะครับปรับบวกลบอันนี้ธรรมดาก็คือปรับระยะเวลา แล้วก็ reset เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูแล้วกันผมเสียบปลั๊กให้ดูนะครับให้ดูรอบๆก่อนแล้วกัน ชิ้นส่วนทำงานมีประมาณนี้ นะครับจริงๆเนี่ยมันมียี่ห้ออื่นด้วยที่ผมเห็นนะ แต่ผมไม่รู้สึกว่ามันโอเคเนื่องจากราคาแพงกว่าแล้วก็มันทำลมร้อนก็ไม่ได้แล้วก็มีเว็บเมืองนอกเขาแกะมาดูแล้วของเดโทนา นะครับ รุ่นอะไรนะยี่ห้ออะไรรีเมทอะไรสักอย่างอ่ะมันแค่คำแค่ deodorize ก็คือแบบประจุลบซึ่งผมรู้สึกว่ามันยังไม่พอที่สำคัญแพงกว่าด้วย แล้วก็ประกันเนี่ยอันนี้ของเซน่าไทยแลนด์ก็คือปีหนึ่งนี่เขาทำให้มาแล้วเห็นไหมเซน่านะ ครับโดยการทำงานเขาบอกว่าทำงานที่ power 300 วัตต์ นะครับรุ่นนี้เป็น SF 100นะครับ 1.4 กิโล นะ ลองเสียบปลั๊กให้ดูดีกว่าถามว่ามันร้อนไหมผมบอกเลยนะผมลองแล้วมันร้อนจริง มันร้อนจริง หมวกกันน็อคผมมีตัวโลหะด้วยพอใช้ปรากฏว่าร้อนเลยเนี่ยพอเสียบเครื่องปุ๊บ โดยการทำงานครั้งแรกมันจะติดเลย เห็นไหมมันจะบอกเลยว่า sterilize ก็คือปล่อยประจุลบ5นาทีแต่อยากจะเพิ่มก็ได้นี่ไง นะกดเพิ่มได้ นะกดเพิ่มไป เพิ่มได้เท่าไหร่ เพิ่มได้15นาทีในการทำ sterilize นะครับก็แล้วแต่เราตั้ง กดอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็น หมวกกันตั้งค่ามาตรฐานเนี่ย sterilize 5นาทีอันนี้ผมเมื่อกี้เราตั้งไป13ถูกปะ กดอีกทีนึงอันนี้คือ dry เป่าแห้ง60นาที อันนี้60นาทีอันนี้60องศาเซลเซียสนะครับเห็นไหมกดไปอีก เป่าแห้ง60องศาเซลเซียสที่20นาทีปรับได้อีกจนกระทั่งไปถึงเมื่อกี้ที่เขาบอกก็คือ99นาที ก็แล้วแต่เราเลยแต่ default อ่ะมันจะเป็น sterilize 5นาทีก็คือปล่อยประจุลบ5นาทีแล้วก็เป่าลมร้อนเนี่ยไป20นาทีนะครับ มันจะมี manual เวลาที่เราอยากจะปิดหรือจะเปิดนะถ้าสมมติว่ามันตัดไปแล้วใช่ไหมเรากดตรงนี้2ครั้ง ไม่ใช่2ครั้งกด2ปุ่มค้างไว้ ก็จะเป็นการบังคับเปิด manual อันนี้คือเราบังคับที่จะปิด อันนี้ปิดไปแล้วนะ แต่จริงๆถ้าเราใส่ไอตัวชุดเซ็นเซอร์ตัวนี้เข้าไปอ่ะเนี่ย ข้างนี้อย่างที่ผมบอกใช่ไหมว่าต้องดูข้างใช่ป่ะอันนี้ข้างขวาเราก็จะใส่ข้างขวา ใส่แบบนี้ แล้วพอมีการแบบเขาเรียกใส่ไอตัวชุด รองเท้าหรืออะไรเข้าไปอ่ะมันจะเริ่มทำงานเวลาเราถอดออกมันก็จะหยุดแต่ถ้าเรา manual ก็คือนี้กด มันก็จะเริ่มทำงาน ไม่ยากไม่ยากผมบอกเลยว่า work จริง ผมบอกเลยว่า work จริงเพราะผม test แล้วนะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบใช้งานกันว่าเป็นยังไงใส่พวกถุงมือให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ข้างซ้ายเนาะ นะครับใส่ลงไปให้เป็นสุดนะ นี่ข้างขวา โอเคเห็นไหมพอใส่ปุ๊บมันทำงานเลยผมลองใส่ถุงมือให้ดูก่อนแล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไง ใส่ถุงมือเข้าไป นี่ทำ sterilize เนี่ย มันจะ ปล่อยประจุลบ5นาที นะครับเนี่ยไหม แล้วเราก็เลือกได้สมมติเราไม่เอาเราแค่1นาที เดี๋ยวพอครบ1นาทีมันจะเริ่มทำความร้อนให้ นะครับเพื่อที่จะแบบ ทำให้ถุงมือเนี่ยมัน แห้ง นะครับแต่จริงๆถ้าเป็นพวกถุงมือหนังก็ไม่แนะนำนะให้แบบว่าใช้เป็นแค่ลมธรรมดาก็พอใช้ลมร้อนไม่ได้แต่จริงๆเอาจริงๆมันตั้งค่าได้ก็คือเราสามารถจะตั้งให้ตัวอุณหภูมิ ไม่ต้องสูงเกินไปผมอาจจะลดลงมาให้เหลือแค่40องศาเซลเซียสนะครับ ก็ได้ เนี่ยแล้วก็ตั้งระยะเวลาว่าจะเอาระยะเวลาเนี่ย กี่นาที ซึ่งมันลงไปได้ต่ำสุดอะ ที่ศูนย์เลยด้วยซ้ำอันนี้ลอง5นาทีเนี่ยก็แค่นั้นเอง ก็เป็นการแบบฆ่าเชื้อโรคถุงมือเผื่อบางทีมันชื้น หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้เนี่ยก็คืออันนี้เป็นกรณีเราใช้กับถุงมือ ซึ่งผมว่าประโยชน์จากการใช้งานมันเยอะมากเลยอะ เอออันนี้ work work จริง work จริง หรืออาจจะบางคนมีถุงเท้าที่ซักแล้วต้องรีบใช้อะไรเงี้ยเออไอ้นี้ก็ work นะ อันนี้ใช้ได้นะ ผมว่า work เลย เนี่ย ยอมรับว่าถุงมือบางทีมันซักยาก แล้วมันก็จะมีกลิ่นพวกเหงื่ออะไรใช่ไหมอันนี้คือแบบตอบโจทย์ในการใช้งานเลย เดี๋ยวผมลองรองเท้าให้เพื่อนๆดูด้วยดีกว่า ผมมีรองเท้า ที่เป็น รองเท้าบูทขี่มอไซค์จริงๆ เนี่ย เห็นไหมของ TCX เนี่ยของ TCX ใส่เข้าไปเลย เห็นไหมพอใส่ปุ๊บมันติดเองเลยนะ เมื่อกี้มันปิดไปแล้วนะเห็นนะ ปุ๊บ เนี่ย เราก็ตั้งได้ว่าจะเอาอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็ยอมรับว่าคู่นี้ผมใช้มานานมากนะโคตรคุ้มเลยเนี่ยหนังเริ่มลอกแล้วนะ เห็นนะ เพราะฉะนั้นเราเอามาใช้งานในหลากหลายมิติได้เลยนะอย่างเรามาใช้กับรองเท้าอ่ะถ้าเพื่อนๆดูแล้วจะแบบเฮ้ย มันใส่แบบธรรมดาทั่วๆไปได้ไหมรองเท้าธรรมดาทั่วๆไปอ่ะรองเท้าทำงานผมนะ ยี่ห้อ Skechers เนี่ยก็ได้เผื่อบางคนแบบเอาไปซัก มันเปียก แดดไม่มีหน้าฝนนี่เลยใส่เข้าไปเลยแล้วก็อบแห้งไปเลยจะเอากี่นาทีก็จัดไป เออนี่ work ไหม work ไหม เอออันนี้ผมว่าค่อนข้าง work เลยทีมาลองดูกรณีเป็นหมวกกันน็อคบ้างดีกว่า นะครับกรณีเป็นหมวกกันน็อคเนี่ยผมก็จะใช้ชุดยึด เปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็เวลาถอดก็ระวังนิดนึงไอ้ connector นะ อย่าทำตกนะหักนะอันนี้บอกก่อนนะครับหาที่เก็บดีๆ ผมก็จะใช้ ที่วางของเขาแบบนี้ ให้ลูกศรหันไปทางนู้น ประกบเข้าไป นี่ผมจะใช้หมวกอันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไง เนี่ยผมก็วาง แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงผ่านไปสักพักนึงผมจะ เปิด แบบจริงจังเลยอ่ะให้เพื่อนๆดูเลย นะครับ อ่ะมาดูกันดีกว่า กรณีใช้ตัวยึดหมวกกันน็อคแบบเนี้ยที่วางหมวกกันน็อคเนี่ยมันจะไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยก่อนว่าอยากได้อะไรยังไงเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวผมดูซิ อุณหภูมิผม จะดันขึ้นไปที่70นะครับ ระยะเวลา dry ผม ทำไป มองไม่เห็น ระยะเวลา dry ผมทำไป 15 นาที แล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไง แต่ผมบอกเลยว่าผมทำมาแล้วรอบหนึ่งมัน work มาก ขึ้นเป็นไอฝ้าตรงนี้เลยนะ เพราะด้วยความร้อนที่มันทำเดี๋ยวมาดูกัน ก็หลังจากที่อบมาได้จนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้ผมหยิบขึ้นมานี่คือหมวกอุ่นร้อนเลยนะ ไม่มีที่วัดอุณหภูมิให้นะ แต่ว่าตรงไหนที่เป็นโลหะนะจับไปนี่คือร้อนจริง จับไม่ได้อะเพราะความร้อนมันถึงจริง แล้วก็กลิ่นอ่ะ ผมบอกก่อนว่าไม่มีเหลือแล้ว ตอนแรกมันจะมีกลิ่นแบบเหม็นอับ อันนี้คือไม่มีเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ ในการใช้งานเกี่ยวกับพวกหมวกกันน็อคอะไรนะผมว่าเพื่อนๆหาไว้ก็ดีนะ เพราะว่ามันกำลังเข้าใกล้หน้าเทศกาลท่องเที่ยวแล้วตอนนี้ ถือว่าดีเอาไว้อบหมวกหลังจากใช้งานเสร็จ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแพงไปหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรก็ไปใช้บริการกับพวกตู้อบทั่วไปได้ 20 บาท อันนั้นเขาจะมีอโรมาด้วย ซึ่งถ้าถามผมผมไม่ค่อยชอบอโรมามันดมมากๆแล้วเวียนหัว ผมว่าแบบนี้ดีกว่า ก็คือไม่มีกลิ่น แล้วก็อยากใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าโดยราคาเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกไอ้สูงไปหรือเปล่า ซื้อมาต่อให้มัน 2,000 ก็ยังรู้สึกว่าถ้าไปซื้อไปใช้บริการตัวตู้อบอ่ะครั้งละ20 บาท ก็ใช้ได้ทั้ง100 ครั้ง อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเพื่อนๆ แต่สำหรับผมผมซื้อความสะดวกสบายนะครับในบ้านผมมีหมวกอยู่ตั้ง 4-5 ใบนะครับไม่รวมพวกถุงมือรองเท้าอะไรอีกผมก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มนะครับถามว่ายี่ห้ออื่นมีไหมก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้มีผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ผมว่าตัวนี้ work กว่า ความร้อนที่มันทำได้มันทำได้เยอะจริงๆ ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวคือความร้อนมันทำได้ก็จริง แต่มันไม่เยอะ มันได้แค่ประมาณหนึ่งนะครับเพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้อจากไหนดูที่ตะกร้าได้ ผมฝากไว้ประมาณนี้นะเหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการเด็ดคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ